สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นจะทำกับข้าวง่ายๆอีกแล้วนะคะ ที่ใช้ชีวิตประจำวันกินทุกวันนะคะ คือวันนี้แป้นจะมาทำผัดกะหล่ำค่ะ นี่ค่ะ ผัดกะหล่ำเรา เรามีกะหล่ำแค่นี้ เสี้ยวหนึ่ง ก็สามารถที่จะทำกับข้าวได้แล้วนะคะ นี่ กะหล่ำนิดนึงนะคะ แล้วก็แครอทเราเหลือนิดนึง เราก็เลยสับไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งค่ะ เราทำง่ายๆนะคะ เราทำง่ายๆกับข้าวง่ายๆ กินง่ายๆ ช่องของเราคือช่องง่ายๆค่ะ ถ้าเกิดใครรักช่องของง่ายๆสไตล์แป้นนะคะ กด ไลค์นะคะ เพื่อจะให้แป้นมีกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเรามาลุยทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไฟนะคะ เสร็จแล้ว เราจะเอานี่ค่ะ น้ำมันกระเทียมเจียวของเรานะคะ ที่เราเจียวไว้แล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่พอก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ น้ำมันเรา พอเราก็ พอเราตั้งกระทะแล้ว เราใส่น้ำมันกระเทียมเจียวของเราที่เราทำไว้แล้วนะคะ และเราใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแครอทนะคะ พอกุ้งสะดุ้งกับแครอทถูกน้ำมันนะคะ เราใส่กะหล่ำลงไปเลยค่ะ มาปรุงรสกันเลยค่ะ ซีอิ๊วนิดนึงนะคะ และน้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วผงชูรสนิดนึงค่ะ ผัดเลยค่ะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วปิดไฟเลยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ อืม เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะหล่ำใส่กุ้งนะคะ แล้วก็แครอทหั่นฝอยนะคะ ใส่ลงไปเสร็จแล้ว เด็กๆก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินได้นะคะ เป็นไงคะ ทำกับข้าวง่ายๆ ก็กินง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดใครถูกใจนะคะ กดไลค์ให้แป้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย